นี่ครับ แตงกวาเพาะไว้นะครับไปปลูก นี่แตงกวาขึ้นรถกำลังจะไปปลูกแล้วนะครับ ครับเราก็กำลังจะไปปลูก แตงกวากันนะครับ เดี๋ยวตามไปดูที่ปลูกกันเลยนะครับ เดินตรงไปทางนู้น ฝนตกทุกวันเลยนะครับแฉะนิดหน่อย ลำไยลูกใหญ่แล้วนี่ ดู ขายได้ประมาณปลายเดือนพฤศจิกานะ นี่บอกให้เดินตรงตรงนี้มาเลย
ค่าตัดแต่งเท่าไหร่
นี่นะครับเราจะปลูกที่เก่านี่นะครับเพราะตาข่ายยังใช้ได้นี่ ตาข่ายมันยังเดียวนะครับปลูกได้ประมาณสองสามครั้ง
มาม่าอะไรมาแล้วก็มีรางวัลที่ห้ามา
นี่ครับ นี่
พวกกระแกะส่งมาที่นู่นน้ำหนักยี่สิบกิโลมาที่นี่สิบห้าโล
ปลูกงี้นะครับนี่
แล้วไอ้คันเทสแบกกล่องกันไปสองวันกล่องกันคนละแบบ
เดี๋ยวมันก็จะเลื้อยขึ้นตาข่ายเดี๋ยวเราต้องมาจับมันอีกทีนึง
เออแต่ตอนส่งมาส่งอีกแบบมา
นะครับนี่
ขาย
<laughs> ขายทั้งกาแฟขายทั้ง <laughs> แตงกวา
ขาย
นี่นะครับปลูกง่ายๆ
โอ้ยขายดีเด้
นี่ครับ เลยไปหลุมนึงแล้ว
เนี่ยเนี่ย
ท่วมทั้งสิบแถวอ่ะ
เอาเห็นบอกให้เอาก็อันเดียว นี่ก็เลยเอามาอันเดียวเห็นนิ้วบอกว่าพอแล้ว
ครับแต่ ตอนก็เอาไม้เล็กๆแล้วคุยปุ๊บแล้วก็หยอดเลยวางแผงแผงแผงไปไหน อันนี้เราสองเราเคาะใส่กระบะแต่แล้วแก ขี้เกียจแล้วเคาะใส่กระบะนี่ก็ได้ง่าย รู้แล้วใช่ไหม มันรู้แล้วรู้อยู่ไหนอ่ะเป๊ะเป๊ะมาเลย
ปลูกห่างประมาณนี้นะครับ นี่ครับ
สองต้นก็ได้แล้วมั้ง
ปลูกแตงเสร็จแล้วยกขบวนไป
ไปให้เดี๋ยวเดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวปลูกแตงเสร็จก็ยกขบวนไปเลยปุ๊บเดือนร้อยประมาณสิบห้ายี่สิบนาทีก็เสร็จแล้ว
คนละสิบโลเอง เออคนละสิบโล
เออเฉลี่ย
เขาจะกลัว
เขาจะกลัวยกขบวนกันไป
ค่าเหล้าค่าเหล้า
มาเอาแค่ร้อยลูกมาแค่คนหลายคน
เก็บร้อยโลไปรถสามคัน
นี่ครับ มะเขือพวงเยอะมาก
เดือนแล้วเนี่ย อ่านไม่ได้ แต่ไม่น่าจะเน่าหรอกเพราะไร่ แต่ต้องไปนั่งอยู่ตรงท้ายท้ายรถตอนเย็นไง
อืม ขายขายกาแฟเสร็จก็ไปขายผลไม้ต่ออย่างเงี้ย
วางขายหน้าร้านก็ได้คนผ่านไปผ่านมาตอนยังไม่ออก
อืม
โอ้ยเนี่ย พันครึ่งอะของก็มีเนี่ยใหญ่เซ็ตเนี่ยพันกว่า เนี่ยทั้งหมดเนี่ยอีกประมาณอีกเดือนครึ่ง
อืม
ต้องใส่ปุ๋ยฉีดยาเสร็จสี่รอบ
แต่ว่า
เอาไปทั้งใบบ้างได้นะ ให้เขา
เสร็จแล้วนะแถวเนี้ย รีบนะมีสามต้นเนี่ยไม่ได้ถ่ายวิดีโอ
นี่ อันนี้เยอะมากเลยนะ
เดี๋ยวซื้อเหล้าเลี้ยงเอา พี่เอารถไปเลย ไปตามไป
ไม่ใช่ก็เดี๋ยวก็ช่วยกันเก็บเลยแป๊บเดียวเดี๋ยวถือถุงให้ก็จับปั๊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 บ
มันอันนี้กรรไกรมันมันหักละ
ไอ้มีกรรไกรไง
เอ้ย ไอ้เดฟมันมีทั้งสองอันสามอันเมื่อกี้ลืม
อ่าเราจะเสร็จแล้ว
จะเสร็จแล้ว
เรียกเหลือกี่ต้น ไม่ดี ไอ้ต้นนี้มันจะตัดไอ้เกียไม่หลง ก็ไม่ได้กินข้าวหมกนี่หว่า
เออ
ว่าวันที่สามที่สอง
สองธันวาเอาวันเกิดยูซุปนะเกิดไอเด
วันเกิด เกิดกันนี้ดีไงอยู่มาก็ทำข้าวหมกเนี่ย
อ่าล่ะ แต่มันการตัดหญ้ามันแตกต้องเอามือเข้าไปในนี้
บอกจะให้เอาส้มโอมาปลูกตรงนี้มอไม่เอาให้ปลูกที่บ้านให้อยู่ใกล้ๆบ้าน
ขโมยหมด
ขโมยอ่ะ
บอกว่ามันมีอยู่ตรงนั้นที่มะม่วงตายสองต้นอ่ะไอ้ที่แก้วมังกรเก่าตรงนั้นอ่ะ
อ๋อแล้วพันธุ์นั้นพันธุ์ดีด้วยอร่อย
ให้ปลูกอยู่ตรงนั้นอ่ะปลูกที่บ้านอ่ะ
เพราะปลูกลำไยยังได้เยอะกว่า
อืม
แต่ไอ้โกโก้มันอยู่ยาวเจ็ดสิบแปดสิบปีอายุมัน
ก็เดี๋ยวรอดู
มัน
จะหาตลาดไม่ได้อะ
อายุมันยาวแต่ว่า
รอดูเขาก่อนว่าเขาจะเอาไง
เออก็ต้องรอดูเหตุการณ์
แต่จังหวัดเราปลูกกันเยอะนะ หัวหน้าก็เป็นพันต้น
มันได้เงินไปเยอะแล้วแหละ
ทางอีสานเขาโค่นทิ้งกันหมดแล้วอ่ะ เขาลงชีวิตกันอ่ะมีคนลูกแล้วก็ไม่มีคนลูก
อืม
แล้วก็โค่นทิ้ง
ล็อตล่าสุดหรือล็อตใหม่
ก่อนหน้าที่เราจะปลูกกัน
โกโก้
นี่กล้วยไข่ไอ้กล้วยหอมของเก่าอ่ะเอามีกล้วยกล้วยหอมทองอ่ะของมนุษย์อ่ะ ของนู่นอ่ะ
เอามา
บอกนี่ผ้าคลุม
ไม่เอาไม่ไม่โฆษณาครับ <laughs> ไม่ได้ค่าโฆษณาไม่เอา นี่ครับทำปลาบูดูหล่นนะครับ ใส่ปลาบูดูที่แม่หมักไว้นะครับแล้วใส่กะทิแล้วก็พริกหยวก แล้วก็ใส่ตะไคร้ นี่อันนี้ผักไชยานะครับลวกจิ้มน้ำพริก แซ่บมาก
ผักชายาวิชัย
ไชยาไม่ใช่
มันไม่เรียกผักชายาหรอก
ไม่รู้เหมือนกัน
ทีนี้ก็เรียกผักอะไรที่มันตะดุนอ่ะ
ส่วนอันนี้ อันนี้ยอดแครนะครับ
ผักผงชูรส
ส่วนอันนี้ดอกแค
ผักผงชูรส
ผัก
ผักชูรส
ผักผงชูรส ผัก ไชยานั่นแหละแล้วแต่คนเขาจะเรียกผัก มันหวานนัวไงคนก็เลยแบบเรียก
เห็นเขามีขายด้วยว่าตลาดนัดแต่ว่าใบอย่างเงี้ย คุ้นๆอยู่ เจ๊ป้านั่นนะขายทุกนัดเลยแต่เราก็ไม่รู้ว่าคืออะไร
อันนี้หอมปอกไว้ทำ ปลาหลนบาบูดู
เอากรอบใช่ไหมเอากรอบใช่ไหม
เอากรอบกรอบกรอบเลยจิ้มน้ำพริก
นี่มันดังมันใกล้หรือยังวะเนี่ยใกล้แล้วมั้งเหลือไหมเนี่ย เดี๋ยวเอาหัวให้ลูกน้องด้วย ไปเอาไปแล้ว น้ำน้ำเราเติมแล้วมีเยอะไหม ข้าวต้มยังไม่ได้มาชิมเลยเป็นยังไง
ก็เป็นกรอบ เออ ที่โดนไป
อ้าว
อร่อย
ชาวกรุงเทพ ชาวกรุงเทพไม่ทำกับข้าวออกมาข้างนอกก่อน
ใส่หัวหอมนะครับ
ฮะตัวข้าวต้มเหรอ
เรามาดู เออเดี๋ยวจะดูข้าวต้มหน่อย
ขั้นตอนสุดท้ายใส่ใบมะกรูด
อะไรลูกข้าวแล้วผักก็ไปทำกันบ้าน
มีอะไรเปล่าวะ
เหรอ เอ๊ะมันตอนนี้บอกเราปิดประตูแล้วใช่ไหม อ้าว อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่เสร็จแล้ว น่ากินไหม นี่ครับ
ร้อยอ่ะ ไม่ที่แรกมันให้มันให้มันบอกยี่ห้าแล้วขอยี่สิบใช่ไหม
ถ้ามันมันลงมันจะวิ่งใช่ไหม
โรคดอกแค กับ
พอใจว่าเองว่าข้างนึง
ผักไชยานะครับ
ไป
มันหมุนข้างเดียว
ปลาร้าสับก็อยากกิน
รอก่อนรอก่อน
จะ เออไม่ไหว